ละครสั้นเรื่องสาวน้อยผู้หลงทางในฝัน เฮ้ย หลับแป๊บนึงดีกว่า แต่ไม่แป๊บนึงหรอก หลับยาวๆไปเลย เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกัน แล้วทำไมบรรยากาศดูวังเวงไปหมดเลยอ่ะ พอเธอลืมตาขึ้นมาอีกที พบว่าที่เธอมานั้นไม่ใช่ที่ไหน มันเหมือนกับโฮมสเตย์ร้างแห่งหนึ่ง เฮ้ย นี่มันเหมือนโฮมสเตย์เลยนี่นา แล้วทำไมเราอยู่ในชุดแบบนี้ล่ะ ปะโถ แล้วอย่างนี้ก็ เอ๊ะ นั่นนี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่คลัส เจ้าดูแลตรงนี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวข้าจะไปต้อนรับนางก่อน นี่เจ้าเป็นใครและเจ้ามาจากแดนไหน เอ๊ะ นายเป็นแวมไพร์ นายก็ต้องอยู่ในอดีตสิ ฉันถามว่าเธอมาจากไหน แนะนำก่อนไหม ก็ได้ ฉันชื่อว่าซิลลี่ และเจ้าล่ะ ฉันชื่อว่าเชอรีน เชอรีนนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เชอรีน ฉันก็เหมือนกัน แล้วนายอยู่ที่นี่ได้ยังไง เรื่องมันยาวนะ เดี๋ยวฉันจะค่อยบอกให้เธออีกทีนะ ฉันมีคนใช้อยู่สองคน คือคาเรนกับคลัส ยังไง เดี๋ยวฉันจะบอกพวกเขาให้นะ ตามฉันมาสิ นี่คือคลัส ส่วนนี่คือคาเรน สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีจ้า เอาล่ะ ถ้าเจ้าง่วงนอนมากๆ งั้นเจ้าขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ได้เลยค่ะ พูดก็แปลกๆ ปกตินี่มันสมัยยุค 5G แล้วนะ ยังจะพูดแปลกๆอีกเหรอ ฉันไม่เคยเจอเรื่องอะไรพวกนี้มาก่อนเลยนะ เฮ้ย นี่ คาเรน เจ้าช่วยไปดูข้างบนด้วยนะ ได้เลยเจ้าค่ะ เฮ้ย ง่วงนอนชะมัดญาติเลยวันนี้ ว่าแต่ท่านหญิงยังไม่หลับเหรอเจ้าคะ พอดีว่าข้ายังไม่อยากหลับนะ แล้วท่านมาจากแดนไหน ข้ายังไม่รู้เลย ข้าก็มาจากแดนอื่น ข้ามาจากโลกมนุษย์ จริงเหรอเจ้าคะ แล้วท่านเคยเป็นแวมไพร์ไหม ฉันไม่เคยเป็นแวมไพร์ ฉันเป็นคนธรรมดาจ้ะ แล้วท่านอยากทราบอะไรเกี่ยวกับแวมไพร์ไหม ไม่อยากหรอก ฉันกลัว ว่าแต่เจ้านายของเธอใจดีหรือเปล่าล่ะ แล้วเขากินอะไร เจ้านายของข้าใจดีมากเลยเจ้าค่ะ กินอาหารทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็จะดูดเลือด แล้วฉันล่ะ เขาจะไม่ดูดเลือดท่านเลยเจ้าค่ะ งั้นฉันขอไปหลับก่อนนะ เจ้าค่ะ <sighs> เอ๊ะ เช้าแล้วเหรอ แล้วเมื่อคืนเราอยู่ในฝันบ้าๆอะไรนั่นน่ะ ฮ่าแต่ก็ช่างมันเถอะ งั้นเรารีบไปอาบน้ำ แล้วก็รีบไปกินข้าวดีกว่า โอเคก็จบแล้วนะ ก็คือว่าในความฝันเนี่ย เธอก็รู้ว่าเธอไปที่ไหนแล้วก็ที่ไหน และตอนที่เธอหลับแล้วก็เธอตื่นขึ้นมาอีกทีก็บอกว่า ตอนนั้นเธออยู่ในฝันแล้ว โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโลด เจอกันใหม่ บ๊ายบาย